สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะเฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งลูกอ๊อดนะคะ หรือว่าฮวกของเฮานะคะที่ได้สองมื้อแล้วนะคะ พี่น้องเป็นลูกอ๊อดงวดแรกนะคะ ของปี
เป็นลูกอ๊อด
ล็อตแรกเลยนะคะ ที่เฮาทำการผสมพันธุ์นะคะแล้วก็ได้ออกมา ปริมาณก็บ่หลายนะคะ พี่น้องเพราะว่ามันเป็นลูกอ๊อดเพิ่งจะได้งวดแรกเนาะนะคะ กบมันก็สิบ่ทันได้พร้อมปานใดนะคะ พี่น้องก็บ่ค่อยหลายนะคะมื้อนี้เฮาก็พามาถ่ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งแล้วก็อัปเดตให้เบิ่งนะคะ พี่น้อง อันนี้คือลูกอ๊อดได้แค่สองมื้อนะคะสองมื้อนี้ก็สิยังเป็นแมงกะดิกอยู่นะคะ เป็นแมงกะดิกเหมือนลูกยุงนะคะ พี่น้อง บางอันก็สินิ่งนะคะ บางอันก็สิแล่นไปแล่นมานะคะ อายุประมาณสองมื้อนี้นะคะ เพิ่นก็สิยังกิน เอ่อ เปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ของเพิ่นนะคะ ที่เพิ่นแตกออกมาจากไข่นะคะ จนกว่าจะอยู่ประมาณสามถึงสี่มื้อนะคะ พี่น้อง อันนี้เพิ่นก็สิเล็มกิน เอ่อ คาบไข่เปลือกไข่ของเพิ่นนะคะ ที่เพิ่นแตกออกมาเนาะนะคะ มันก็สิบ่ใหญ่ปานใดนะคะ พี่น้องอาจจะใช้สายตาในการเพ่งเล็งเบิ่งแหน่นะคะ นี่คือลูกอ๊อดได้แค่สองมื้อนะคะ พี่น้อง กะมาถ่ายให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะคะ กะสิลำบากสายตาแหน่ก็บ่เป็นหยังนะคะ พี่น้อง พี่น้องท่านใดนะคะ ที่ทำการเพาะขยายพันธุ์ผสมพันธุ์แล้วนะคะ ประสบผลสำเร็จจั่งใดนะคะ พี่น้องก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ พี่น้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ บางที่การกระตุ้นนะคะ ของแต่ละฟาร์มของแต่ละบ่อนะคะบ่ว่าสิเป็นกระตุ้นพ่อพันธุ์กระตุ้นแม่พันธุ์นะคะ เราอาจสิมีวิธีที่หลากหลายแล้วก็แตกต่างกันออกไปนะคะ พี่น้อง บางหม้องเพิ่นก็ เอ่อ ใช้อีกวิธีหนึ่งนะคะ กบเพิ่นอาจจะไข่หลายนะคะ พี่น้อง บางหม้องเพิ่นก็ใช้วิธีธรรมชาตินะคะ มื้อเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์ผสมพันธุ์เนี่ย ไปถูกมื้อฝนตกพอดีนะคะ อันนี้ก็เฮ็ดให้กบ กบแม่นะคะ วางไข่ได้หลายขึ้นนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแหน่เนาะนะคะ พี่น้อง เราสิได้ปรับเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะคะ พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่เพิ่น อ่า เพาะหรือบ่ทันเพาะจั่งใดนะคะ พี่น้องก็ช่วยคอมเมนต์พูดคุยสอบถามนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนำลูกอ๊อดแหน่นะคะ พี่น้อง ลูกอ๊อดของเรานะคะ ได้ประมาณจักสองมื้อนะคะ มันบ่หลายก็เลยเอาไว้แค่บ่อเดียวนะคะ พี่น้องเอาไว้บ่ออนุบาลนี่แค่บ่อเดียวนะคะ บ่ออนุบาลเราก็ขนาดสามคูณห้าเมตรนะคะ พี่น้อง แล้วก็ ความสูงก็ประมาณสามสิบเซนนะคะสามสิบเซนหนึ่งไม้บรรทัดนะคะแล้วก็การใส่น้ำของเฮานี่ก็สิใส่บ่หลายนะคะพี่น้องก็สิใส่ประมาณสิบเซนนะคะเพื่อมัน ลดปริมาณน้ำลงนำนะคะเพราะว่าการที่เฮาเอาลูกอ๊อดนะคะที่เฮาเอาไข่มาฟักในบ่ออนุบาลนี่นะคะเฮาก็สิบ่อยากเติมน้ำปานใดนะคะพี่น้องก็คือเอาใส่แต่ที่แรกให้น้ำมันนิ่งแล้วก็ล้างไข่แล้วก็เอาไข่มาลงเท่านั้นเองนะคะ และก็ลูกอ๊อดก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและก็คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะลูกอ๊อดก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเรื่อยๆนะคะให้ได้เบิ่งนำกันนะคะให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปนำกันสำหรับการเพาะขยายพันธุ์ในปีหกห้านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ